เล็กมาก เอมี่กลิ่นประทุมทำชาวเน็ตหลุดโฟกัสแห่ทักที่เอว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวสวยแถมตอนนี้ก็ยังมีดีกรีความแซ่บขึ้นอีกเป็นกองสำหรับเอมี่กลิ่นประทุมภรรยาคนสวยของพิธีกรมากฝีมือซีศิวัฒน์และสำหรับเอมี่นั้นเป็นอีกหนึ่งสาวที่ดูแลหุ่นตัวเองได้ดีมากๆ หุ่นของเธอนั้นเป๊ะและ firm ไม่มีใครเปลี่ยน หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของสาวคนนี้จะได้เห็นว่าเอมี่นั้นชอบอวดหุ่นแซบในลุคชุดว่ายน้ำอยู่เรื่อยๆ แต่ล่าสุดนี้เอมี่ก็ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมโปรแกรมนี้เธอไม่ได้นุ่งชุดว่ายน้ำแต่อย่างใด ลุคนี้เอมี่อยู่ในชุดเดรสสีส้มอิฐกำลังยืนโพสท่าอยู่ที่ตรงบันได แต่หลายๆคนก็โฟกัสเห็นเอวของเธอนั้นทั้งเล็กคอดแถมยังเป็น S แบบสุดๆ โดยคอมเมนต์ก็ระบุว่า เอว เอส มากค่ะ พี่เอมมี่หุ่นดีมากๆ น่ารักมากจริงๆ แล้วก็สวยงามมากๆ และคอมเมนต์อีกมากมายที่เข้ามาชื่นชมความสวยของชุดนี้กัน